สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ เส้นทาง สาม ดี นะครับ ที่หลายคนใฝ่ฝันนะครับ อยากจะบินหงายท้องตีลังกาได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ยากจนเกินไป แล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป อยู่ที่ใจของเรานะครับ อยู่ที่ใจของเราว่า เราพร้อมที่จะลุยไปกับมันหรือเปล่านะครับ สำหรับ เด็กวัยรุ่นนะครับ หรือวัยทำงาน หรือว่าจะเป็นสูงอายุนะครับ ล้วนแต่มีปัญหาในเรื่องของ ประสาทนะครับ ประสาทของแต่ละคนเราเนี่ยก็คือ จะไม่เท่ากัน นะครับ ประสาทก็หมายความว่า ความคิดนะครับ แล้วก็การตัดสินใจหลายๆอย่างเนี่ย คือจะต้องจะต้องพร้อมนะครับ สมมติถ้าเป็นในวัยเด็กนะครับ หรือวัยทำงานหรือเป็นวัยรุ่นนะครับ การตัดสินใจของ ระบบประสาท จะค่อนข้างจะไวกว่านะครับ ก็หมายถึงแบบในเรื่องของการเล่นกีฬา ในเรื่องของการขับรถ หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้การตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น วัยสูงอายุนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะล่าช้าไปนิดนึง แต่ก็ มันก็ไม่เกินความสามารถของเรานะครับ สำหรับตัวผมเองก็ สี่สิบ ต้นๆนะครับ ก็ยังบิน สาม ดี ได้นะครับ แต่ แต่ก็จะบินในลักษณะที่เป็นตัวของตัวเองนะครับ คือจะเป็นการเข้าท่าเบาๆ ออกท่าเบาๆ จะบินโหดๆเหมือนนักแข่งระดับโลกก็คงจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย การที่เรามาฝึกบิน สาม ดี เนี่ย มันเป็นอะไรที่ช่วยในเรื่องของการฝึกสมองนะครับ ฝึกสมองฝึก สภาพจิตใจของเราด้วยนะครับ ถ้าเราอยู่ในช่วงอาการที่แบบว่าฟุ้งซ่าน หรือมีเรื่องคิดเครียดไม่สบายใจนะครับ แล้วเรามาบิน สาม ดี ด้วยก็ยิ่งเพิ่มความเครียดไปใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาเล่นนะครับ เราจะต้องมี อ่าผ่อนคลายนะครับ เป็นการผ่อนคลายเป็นการ relax นะครับ แต่ในเรื่องของการฝึกบิน สาม ดี เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับใครบางคนนะครับ ก็อาจจะต้องมีการฝึก basic พื้นฐาน หรือบางคนอาจจะมีความสามารถพิเศษนะครับ อาจจะบินได้แบบเหมือนเหมือนจะมั่วๆนะครับ แต่ก็คือก็ไม่ตกนะครับ อย่างที่ผมเคยดูคลิปของพี่บรรเลงบรรลัยนะฮะ ซึ่งใน YouTube เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆลองไป search ดูนะครับ บรรเลงบรรลัยอะไรอย่างเงี้ย คือก็จะเจอเขาบินในแบบฉบับตัวของเขาเอง แต่อายุเขาก็เยอะแล้วนะ แต่เขาก็บินได้โหดๆนะครับ ผมก็ไปเคยดูคลิปของพี่เขามานะครับโอ้บินโหดน่าดูเลยนะฮะ ก็มันเหมือนจะมั่วๆนะ แต่ก็เขาก็บินไม่ตกนะฮะ ก็ ก็งงเหมือนกันนะฮะ แต่ละคนเนี่ยจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับว่าจะต้องบินเหมือนเหมือนกัน จะต้องบินคล้ายๆกันนะครับ มันมันมันแล้วแต่นะครับ ก็สำหรับในวันนี้ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมีสาระมาให้เพื่อนๆได้ดู มาให้เพื่อนๆได้ได้รู้ แล้วก็ส่วนในงานลูกค้าเนี่ย ผมก็ก็ยังมีค้างอยู่ แต่ก็วันเนี้ยผมจะมาเอ่อมามามาทำคลิปแบบอย่างอื่นบ้างนะครับ ในเรื่องของการฝึกบิน สาม ดี คือคราวที่แล้วเนี่ยผมทำถึงในเรื่องของการหันหัวสี่ทิศทั้ง normal normal ก็คือแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ invert invert ก็คือแบบนี้ invert ก็คือหงายท้องเอาง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ invert ก็คือเป็นการบินแบบหงายท้องนะครับ บิดถ้าพอพอเราหงายท้องหรือ invert เนี่ย stick ของเราเนี่ยมันจะต้องเลี้ยง pitch ลบ การเลี้ยง pitch ลบก็หมายความว่า stick อะคันเร่งของเราเนี่ยปกติถ้าฮอลอยขึ้นเนี่ยเราจะต้องดัน stick ขึ้นถูกไหมครับ แต่ถ้าครับถ้าฮอที่มันลอยขึ้นอ่ะเราต้องดัน stick ขึ้น แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ฮอเราเนี่ยมันหงายท้องเนี่ยเราก็ต้องเลี้ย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 งลงมานะครับ เลี้ยงลงมาก็หมายความว่า stick ตรงกลางอ่ะมันคือศูนย์นะครับ พอเราเอา stick ลงมาเนี่ยมันก็จะต้องเปิดเป็น pitch ลบนะครับ เพื่อจะให้ดันลมลงมาข้างล่าง เพื่อให้ฮอมันดีดขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเราไปฝึกแบบเป็นกล่อง เอช วัน Box นะครับ แบบเป็นหงายท้องตีลังกาเนี่ย เพื่อนๆจะฝึกไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าพอมันหงายท้องปุ๊บเนี่ย เราก็ดัน stick ขึ้นฮอถึงขึ้น ต่างกับการฝึกแบบบิน manual นะครับ การบิน manual เนี่ยเราเอา stick ลงฮอถึงจะขึ้นนะครับ เวลาที่เราบิน invert นะครับ บินท่า invert การเข้าท่า invert เนี่ย มันก็จะมีหันหัวเข้าหาตัวเองนะครับ หันหางเข้านะครับ หันไปทางซ้ายแล้วก็หันไปทางขวานะครับ ในกรณีที่เราหันได้สี่ทิศแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาหมุนช้าๆกันรอบทิศด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับ อ่าแปดทิศก็คือเป็นการเป็นการบินแปดทิศว่างั้นเถอะนะครับพอสี่ทิศได้แล้วก็มาแปดทิศ แต่ถ้าเรามาทำหมุนช้าๆกันรอบทิศเนี่ยมันก็จะรวบรัดนะครับก็คือก็จะทำได้ประมาณแปดทิศแปดทิศก็หมายความว่า เฉียงมาทางขวาบ้างเฉียงมาทางซ้ายหน่อยนะครับหันหัวเฉียงไปทางซ้ายหันหัวเฉียงออกไปทางขวานะครับก็คือเป็นแปดทิศเพราะฉะนั้นวันเนี้ย ผมจะมาทำ อ่าหมุนช้าๆกันรอบทิศ พยายามให้ฮอมันอยู่กับที่นะครับพยายามอย่าให้ฮอมันแบบว่าหลุดจากตำแหน่งที่เราควบคุมนะครับ แล้วก็ ส่วน normal เดี๋ยวก็จะทำทั้ง normal แล้วก็ invert ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ ลำนี้บิน หมุนช้าๆการรอบทิศทั้ง normal แล้วก็ invert นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ กับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ การที่เราจะมาเก็บพื้นฐานแบบนี้มันจะเป็นการช่วยที่ทำให้เราเนี่ย เ เพิ่มความแม่นยำแล้วก็ ฝึกทักษะในเรื่องของการบินแต่ละท่าแต่ละท่านะครับ ฮอลอยขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นหันหัวไปทางซ้ายนะครับ หันหัวไปทางขวานะครับหันหัวเข้ามา nose in นะครับแล้วก็หันหางหันหัวออกไปนะครับ ก็เริ่มจากการหมุนช้าๆนะครับ ช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้นะครับ นะครับบิน อันนี้เป็นการบินแบบ normal นะครับหมุนช้าๆกันรอบทิศนะครับ ให้ฮอมันอยู่ในระดับหน้าของเรานะครับอย่าให้ฮอมันแถไปทางซ้ายทางขวานะครับผมไม่ได้ทำนานแล้วก็อาจจะมี อาจจะมีแบบว่าวืดๆนิดนึงนะครับ เนี่ยครับก็ มัวแต่ทำฮอลูกค้านะฮะฮอฝีมือตัวเองไม่ได้ฝึกเลยนะฮะ นะครับหมุนช้าๆการรอบทิศนะครับ อันนี้จะเป็น rudder ซ้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจะดีมากนะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยผมยังทำได้แค่ซ้ายอยู่เลยนะฮะ อ่าตอนนี้เดี๋ยวมาหงายท้องกันบ้างนะครับหมุนช้าๆกันรอบทิศแบบว่าเป็น invert นะครับเปิด idle มา หมุนช้าๆการรอบทิศนะครับหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆดูที่วิทยุเนี่ยจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่านิ้วผมสะกิดไปน้อย เป็นสะกิดนี่คือไปนิดเดียวเองนะฮะ ไม่ได้ไปเยอะนะครับ หมุนเป็น rudder ซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวผมเองผมเล่น stick สี่นะครับ เพราะฉะนั้น rudder จะอยู่ทางนิ้วโป้งขวามือนะครับ ส่วนแอร์ไอ aileron จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนช้าๆกันรอบทิศนะครับ แบบนี้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆเพื่อฝึกความแม่นยำนะครับ เดี๋ยวพอเราหมุนช้าๆเนี่ย เดี๋ยวบทต่อไปจะเริ่มมาหมุนเร็ว แล้วก็เป็นเป็นหมุนแบบเดินทางนะครับ ทำไงก็ได้นะครับ ให้ฮอให้ฮอมันพยายามให้มันอยู่กับที่ให้ได้นะครับ เวลาหมุนไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าฮออยู่กับที่ได้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะ เป็นการฝึกกันสี่ทิศด้วย แล้วก็แปดทิศด้วยนะครับ แล้วก็ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ invert นะครับ หมุนช้าๆกันรอบทิศทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ พยายามให้ฮอมันอยู่กับที่ให้ได้นะครับ เนี่ยผมก็ไม่ได้ฝึกนานนะครับ ฮอก็จะหลุดๆนิดๆนะครับ กับ JR FORZA นะครับ แบตสามเซลล์ สองพันสองร้อย บิน สาม ดี สบายๆนะครับ อ่า เดี๋ยวอีกรอบนึงผมก็พอแล้วนะฮะ อ่า ตอนนี้มาเป็น normal บ้างนะครับ หมุนหมุนหมุนช้าๆ การรอบทิศนะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวความชำนาญมันจะมานะครับ โอเค พอแล้วนะฮะ ก็ลงจอด เริ่มตึงเครียดแล้วนะฮะ ก็ พัก ครับเพื่อนๆจะต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกไปแบบนี้ ไปเรื่อยๆ อาจจะใช้เวลาเป็นอ่าเดือน หรือว่าอาจจะใช้เวลาเป็นปีนะครับ แต่ว่าความอดทนของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องถ้าจะไป สาม ดี เนี่ยจะต้องมีความอดทนค่อนข้างจะสูงนะครับ พอตกครั้งสองครั้งเนี่ยก็คือบางคนก็โอ้ไม่เอาละเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ เราก็จะต้อง อ่ามีความ อ่าใส่ใจ มีความตั้งใจ มีความมุมานะนะครับ แล้วก็ แล้วก็ในเรื่องของสตังค์นะครับก็ก็ต้องพร้อมด้วยนะครับพอเวลาเราตกปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมีการซ่อมแล้วก็การเลือกฮอที่จะเอามาเล่นนะครับสำคัญที่สุดเลยถ้าเราเอาลำใหญ่มาฝึกนะครับ รับรองตกแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหปวดร้าวนะฮะ แต่ถ้าเราเกิดเราเอาฮอแบบว่าที่พร้อมที่จะตก ตกแล้วปุ๊บเนี่ยค่าซ่อมไม่กี่บาทนะครับเราก็ จะโอเคกับตรงตรงจุดจุดนี้มากๆเลยนะครับตกแต่ละที่ ค่าซ่อมแปดเก้าร้อยอ่ะพอได้อยู่นะครับตกอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อ่ะใช้เบสถูกๆหน่อยก็ได้อ่ะใช้เบสจีน อ่ะบินถูกๆฝึกท่านู่นนี่นั่นอ่ะพอได้ปุ๊บค่อยไปใช้เบสดีๆนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย เอ่อประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายของเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็การเลือกฮอมาใช้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ อ่า ไม่ได้ว่า ทุกคนจะต้องมาเล่นฮอเหมือนที่ผมเล่นนะครับ แต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมบินมาหมดทุกค่ายแล้วนะครับ แต่ผมก็มาจบที่ Forza นะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่หลายคนอาจจะไปชอบ Tarot หลายคนอาจจะ ไอ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ชอบอาการที่เบาหนึบส่วน Forza จะเป็นอาการที่เบาพิ้วหลายคนอ้าไม่ชอบบางคนอาจจะชอบเหมือนผมก็ได้แล้วแต่ตรงนี้มันนานาจิตตังนะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่จะเลือกฮอมาใช้เนี่ย ก็คือ อันดับแรกก็คือประหยัดนะครับพร้อมที่จะตก นะครับตกแล้วนะครับค่าซ่อมน้อยนะครับตรงนี้แหละคือสำคัญแล้วก็อาการบินน่ะต้องต้องค่อนข้างที่จะ ดีด้วยนะครับก็คือสามารถที่จะตอบโจทย์ในทุกการบินของเราที่เราต้องการอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่สำหรับผมก็ Forza สี่ห้าศูนย์นะครับ ผมว่าลำเนี้ยผมคุ้มละ นะครับกับลำนี้ ไม่ต้องอะไรมากมายแต่หลายคนอาจจะเอ้ยรูปทรงไม่สวยนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ สำหรับ หางที่ยาวรองรับเบสได้ถึงสามหกศูนย์นะครับหรือจะใช้เบสสามสองห้า สามสี่ห้าหรือจะใช้สามหกศูนย์ก็ได้ นะครับอันนี้แต่ผมใช้เบสเป็นสาม สาม สามสองห้าเพราะว่าพอมันมีน้ำหนักที่เบาเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องการเบสที่มันยาวจนเกินไปถ้าแบบเป็นสามสองห้าเนี่ยใช้แบต สามเซลล์สองพันสองเนี่ย ผมว่าสเปคของมันเนี่ยตรงเนี้ยสุดยอดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับงานลูกค้านะครับวันนี้ ลาแค่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ